สวัสดีครับทุกคน มาดูดอกไม้นะครับ ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบที่สวย ครับผม สวยครับสวยงาม ช่วงเย็นนะครับเนี่ย ช่วงหกโมงเย็นแล้ว เป็นช่วงหกโมงเย็นแล้ว ไฟเขาไม่เปิด ยังมืดอยู่ครับ พอดีมาธุระเห็น สวนน้อย สวนหย่อมน้อย ครับ หน้าบิ๊กซีนะครับ อยู่หน้าบิ๊กซี ก็เลยมาแวะถ่าย ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ครับผม นี่ดอกแก้ว ครับ เออ พอได้เชยชม ครับ ดอกนี้สวยครับ ดอกนี้สวย ดอกอะไรไม่รู้ ดอกอะไรไม่รู้ ครับ สวยครับผม นี่ครับบริเวณหน้าบิ๊กซี อันนี้ทางลานจอด ทางออกของเขา ครับ แต่ก็คือด้านหน้า อ่า มีต้นคริสต์มาสเห็นไหมครับ ต้นคริสต์มาส ครับเขายังไม่เก็บ ครับผม ก็เลยได้ถ่ายหน่อย อันนี้ก็คือทางเข้า ทางเข้าหน้าบิ๊กซี ข้างบนก็จะเป็นขายผลไม้ ขายผลไม้ ครับ เมื่อวานซื้อไปแล้ว จัดไปแล้ว ครับผม โอ้ จราจรก็คับคั่งติดครับ เพราะว่าวันทำงาน วันนี้วันทำงาน ครับผม หลังจากหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ คนก็ เยอะครับ เยอะ เพราะว่าเริ่มเข้างานทำงานกัน ตามปกติ ครับสะพงสะพานลอยก็มีเดิน ครับผม โอเคครับทุกคน งั้นก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ